ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะตอนนี้
พระธาตุเชิงชุม นะคะ
พวกเรา
ถือโอกาสนะคะก็
ยังไม่กลับนะทุกคน
ก็
โอ้โห
ประจวบเหมาะนะก็เลย
อุ้ยแต่ลงจากรถลิ้นหนาวมากเลยเนาะ
เราจะจอด
เจ้โอ้นึกว่าเจ้ไม่ใส่เสื้อแขนยาว
ก็มาจอดรถไว้ที่นะคะโรงพยาบาลนะคะ
อืม
ไปนำพ่อเป่าครับ
ศูนย์สกลนครนั่นเอง
ใช่
ก็วันนี้เราก็จะเดินนะคะเข้างาน
เฮ้ย
ตอนอยู่บนรถเหงื่อไหลพัก
ก็เอารถ
ใช่ลงมาหนาวมากเลยเธอ
ๆพอดีคนอ่ะเท่านี้พอดี
หรอไม่ไม่ฉันนะฉันฉันไม่ชอบอากาศเย็น
น่าเดินมาก
เออฉันไม่ไหว
ลมพัดลม
ฉันน่ะต้องใส่เสื้อหนาๆตัวนั้นแหละถ้าลงมาแบบนี้นะ
คิดถึงแม่น้อยจังเลย
<laughs> ว้ายนั่นแหละ
โอ้ โทรมาร้องไห้โอ้มันแก้ว
โอ้มัน
โอ้
เอา
และที่ใส่ลงมาตัวเดียว
เดือนหน้ามันจะเป็นไง
เอาคิดผิดแล้วหมูอ้วนยังหนาวเลยนี่
เย็นเลยเนาะลงมามันใกล้น้ำด้วย
เออ เว้ย
พระธาตุพนมเลยเนาะเห็นเห็นมัน
ไปกันแล้ว
ปลาแดงพาเราไปไหนเนี่ย
สนุกจังเลย
สนุกจังเลย
พรุ่งนี้ก็ยังไม่ต้องไปโรงเรียนเพราะวันอาทิตย์
โอ้ย
ชอบใช่แล้วสิ
สนุกจังเลยแล้วอาน่ะแต่หลานร้องไห้ตามอ่ะ เอ้ย
น้องก็จะสนุกอยู่ว่าตอนนี้น้องคงลืมแล้วล่ะ
เออลืมแล้วล่ะ
แล้วถ้ามาเห็นไฟเห็นอะไรก็คงจะชอบอยู่แหละ
ใช่เขาจะกรี๊ดเลยได้เห็น
<laughs> ว้าว <laughs> ว้าวเลยล่ะเนาะ
จะ อันนี้อย่างนี้เพราะน้องจะแอล
เออจะแอวใช่ไหม
แอลซื้อของเล่น
ใช่ห้องห้องเล่นเต็มห้องแต่อยากได้เยอะตลอด มันไม่มีที่จอดไงอ้วน ถ้าเราโค้งมาจอดทางนี้มันได้อยู่ ว้าทำไมหนาวจังเลย
จำปาดงเรามานี่ ยังไม่ถึงบ้านเลย
ไปไหนกัน
ออกจากโน่นบ่ายสองใช่ไหม
โอ้โห ว้า อืมโอ้โห นี่นะทุน
กล้วยหอมทอง ถังแตกกินไหม
ฮะ มีท้องใส่อยู่ไหมให้ท้องแตกอ่ะ
ป้าหมึกกินไหม
อุ้ยหนาวมาก
โอ้เดี๋ยวจะซื้อผลไม้อยู่
อุ้ย ซื้อมะม่วงนี่มาเฮ้ย
ม่วง
เฮ้ย ไหน เฮ้ย
สวัสดีครับ
อะไรจะลอกกลมขนาดนี้ โอ้โห
มาก็แวะนี่เลยเหรอ
โอ้โหเธอมาได้ไงไหวไหวไหว โอ้เธอมาได้ไงไหวไหวไหว
วันนี้คนไม่เยอะ เออวันนี้คนไม่เยอะเพราะว่า เขามีงานมีงานของก้องห้วยไร่อยู่ที่วานอน
อ๋อ
วันนี้ก็เลยคนก็เลยไม่เยอะพอดีเดินสบาย
อ๋อ
ก็ไปผูกผูกข้อมือไปไหว้มาแล้ว
โอ
ไหว้พระธาตุ
้
พาเด็กมาวันเด็ก
อ๋อ
แม่จะมีของขวัญวันเด็กได้
โอ้
เดินไปก่อนเมื่อกี้นี้
อ้าวทำไมไม่สวนทางกันล่ะ
เอาเหรอ
หรือว่าเราไม่ได้ดูหรือ
เออ
เรามาเอ้า
เปล่า
แล้วจอดไว้ไหนรถอ่ะ ฮะจอดโรงพยาบาล ใช่ไหม เออหาที่จอดโอ้โหวนสามรอบไม่ได้ไปจอดโรงพยาบาล
เออ คิดว่าป่าแดงจะพาไปวัดหัวใจ โอ้ ได้แล้วของฝาก เธอซื้ออะไร นี่เหรอ อ๋อ ฝากลูกชาย สวนสนุก <laughs> พลอย โอเค กลับกัน อ่าแอนเป็น สนใจแล้ว เออซื้อไปฝากบีเอ็มป่ะ โอ้โห <laughs> เสื้อเขาเรียกว่าอะไรนะเสื้อไอ้แมงมุมหรืออะไรนะ ฮะสไปเดอร์แมนเหรออู้หนาวมากทุกคน มาเสื้อกันหนาวเสื้อกันหนาวไปฝากบีเอ็ม อืม สาวๆเราไปไหนมาแล้วไปถึงรถแล้วบ่ อ๋อโอเค อ่ะอ้วนเดิน อ่ะเราเดินรอ เอามา อะไร มีอันนั้น โอ้ กะละแม่ ไปเถอะ กินตลอดเลยนะอ้วน อ่าหนาวมากนะ อุณหภูมิน่าจะลด รองเท้าเหรอ รองเท้าเยอะแยะเลย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเสื้อกันหนาว อะไร โอหิมะ <laughs> โอเค วันนี้นะคะก็เจอกันโดยบังเอิญนะคะบอลลี่เนาะ ก็พาเจ้าคุณนะคะมาเที่ยว วันนี้นะ เออ ผ้านุ่มมาก เจอหนุ่มน้อย
จ้า
<laughs> ว้าวหมวก หมวกกันหนาว มีท้องใส่อยู่หรืออ้วน หือ
เยอะเลย ม่วงเบา
ม่วงเบาอ่ะ
กินฟรีเนี่ยเพื่อน
ปวดท้อง ว้าออกมาตรงเอ้านู่นเจ้ยกับสาปาน <laughs> เจ้ยกับสาปาน ว้ายหนาวจังเลยอ้วน โอเค อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะทุกคน เดินเลาะงานกาชาดนะคะ อืม